วันนี้ D Grand House พาชมบ้านหรู โครงการบ้านอิสระบางนา บ้านหรูระดับ Super Luxury กันค่ะ โครงการนี้จะมีจุดเด่นตรงที่เน้นแปลงที่ดินขนาดใหญ่ หน้ากว้าง และพื้นที่ใช้สอยตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวขนาดใหญ่ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ โครงการนี้ออกแบบโดยบริษัทสถาปนิกชื่อดัง เอ สี่สิบเก้า ซึ่งออกแบบบ้านที่ให้ผู้อยู่อาศัยได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และบ้านตัวอย่างหลังนี้ยังตกแต่งโดยสตูดิโอฟรีแฮนด์ค่ะ บ้านสวยเฟอร์จัดเต็มขนาดนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ หากสนใจนัดชมบ้าน ติดต่อ D Grand House เข้ามาได้เลยนะคะ ทางเรามีข้อเสนอดีๆ เตรียมพร้อมให้กับทุกท่านแน่นอนค่ะ